เกียนมันคือสีไง คือสีบ่พ่อคือสีพ่อเกียงเยอะมากนี่ นอนี่นอเดียว ดูนะลำเงากับเงา อืมเบิ่งนะครับ ดอกแข็งเมดเอารวดนี่ อ่อนๆอยู่เด้ครับนี่ นี่ ไว้ทางนี้มันเหมือนต้นใหญ่เนาะครับบ่คืออยู่ทางบ้านเฮาทางอีสานบ้านเฮามันจะล่ำหน่อยกว่านี้เนาะครับ ซำนี้ก็พอกินแล้วล่ะครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับกลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟ ช่องเอฟชัยณรงค์ครับมื้อนี้ผมกะจะพาพี่น้องขึ้นดอย มาหาหวายครับหวายป่าเนาะครับตอนนี้มาฮอดแล้วครับมานํกันสามคนเนาะครับ พอแล้วครับนี่ครับต้นหวายครับ ต้นบักใหญ่เลยครับพี่น้อง สั้นกับสั้นมึงเนี่ยล่ะโอ้ ข่อยกะแห่งยานมื่น กิ่งลงไปหันทีว่าดับแนวซะบ่ <laughs> มันสั้นเด้ครับขึ้นดอยสูงมากใจครับ เอาเทื่อแรกเด้อพี่น้องนี่ เลาะมันออกก่อน ถุงมือนี่ใส่เป็นถุงมือหนังเลยครับ ถุงมือผ่าบ่ได้ หน้ำมันเที่ยง ว้านะครับเบิ้งเนี่ย หวายเฮาปอกออกมาจักสีเหลือส่ำใดครับนี่ต้นใหญ่ก็จริง
ค่อยๆทำนะ
เออเออเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนพี่
แก่ไหม
เออเออเออใช่ใช่อันนี้เนี่ย
อ๋อจะเอากินแค่นั้นนะ
สงสัยตัดทิ้งเยอะอยู่อ่ะ
ที่ว่ามันปอกได้
ไหนๆดูดิ ดูแจ่มดิ
นี่ เดี๋ยว
ตัดนี้แล้วก็เก็บนี้ไปก่อน
เนาะ เอาประมาณนี้
สองคืบพอแล้ว
นี่เนาะ
เออ ไป
มันแข็งอ่ะ
ไม่ได้แน่เลย เอ๊ะเดี๋ยวมันยังอยู่ในนี้ป่ะ เฮ้ยพี่อยู่นี่อยู่ในนี้ เอ้าออกหมดแล้วนี่
ออกแล้ว เสียดาย <laughs> เมิดแล้วครับบัดนี้มองนี่ไอ้
ไป เดี๋ยวไป ไป
นะครับ ล่ำไม้ไหมล่ำแบบไงเลย ก็จะตัดประมาณกลางต้นเนาะครับเพราะว่าคันเลื่อย เลื่อยข้างหน้าข้างล่างอ่ะมันจะแข็งครับก็เลยต้องตัดเอาประมาณกลางต้นเนาะครับ ก็ต้องใส่ความระมัดระวังจักหน่อยเนาะครับเพราะว่า น้ำมันไหล นี่ครับ นี่แล้วต้นหนึ่ง หม่องนี้ได้สามต้น มีต้นเก่านำได้ครับนั่นมีห้อยเขาเจ้ามาตัดนำ นี่ครับ เหลืออีกต้นหนึ่งต้นใหญ่ โอ้ ต้นนี้มันจะได้ แต่ว่าคือสีหน่อใหญ่เนาะครับนี่แกนข้างในมันนะ แกนมันคือสีใหญ่ คือสีบ่พอคือสีพ่อเกียงเยอะมากนี่ หน่อนี้หน่อเดียว เห็นนะลำยาวกับยาว อ๋อน้ำไหมน้ำวายต้นนี้ไหม
น่าจะแก่
เพิ่นก็จะเบิ่งว่ามันกินได้บ่นะครับ มันแก่ครับก็เลยต้องเอาถิ่ม ก็จะกะเอาว่ามันอ่อนบ่นะ ช่วงที่มันอ่อน
เหลือแค่นี้แหละ
คุณนะครับพี่น้องมึงเนี่ย หวายไหมหวายดำ ล่ำบักใหญ่เลยอ่อนๆซะละนี่ เอาหักซ้ำ
กินได้ไหม
อู้เบิ่งเนี่ยครับเป็นตาสะอ่อนครับบ่หวายไหม แกงนี่แซ่บเลยล่ะครับนี่ อู้ ต้นเดียวพ่อแกงเลยได้ครับนี่ อ่อนๆ แต่เหลือต้นน้อยมันก็บ่เอาเนาะครับปล่อยให้มันใหญ่
มันยาวอ่ะถ้ามันสูงอ่ะมันจะได้ยาวแต่ถ้ามันต้นต่ำๆเนี่ยมันจะได้แค่คืบเดียวไง
อืม อืม
แต่ถ้าต้นสูงๆมันจะได้ประมาณสี่ห้าคืบนะ
แต่สะอ่อนเนาะครับเบิ่งแนวไว้ ลำใหญ่ครับ รุ่นนี้แบบว่า นอเดียวนี่แกงอิ่มเลยครับเนี่ย
มันจะอยู่ข้างในนี้
Chết lại tới chăng mấy cái. Sẽเลย
เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวค่อย ทำดีทิ้งนะ
ใส่ในถุง อืม อืม อร่อยครับ
โอ้ อย่างใหญ่เลย มันแข็งนะ
อืม
<laughs>
กินได้ไหม โอเคอันนี้อันนี้กินได้
อ๋อ
เป็นท่อนี้เลยนะ
เออ
นี่ก็อ่อนอยู่นะเนี่ยน่ากินได้อยู่นะ
อืม โอ้ยตรงนี้แหละครับ ล่ำหวายว่าแม่นล่ำไม้ไผ่เอาลวด ใหญ่ครับอ่อนๆอยู่ด้วยครับนี่เบิ่งเบิ่งจากแกนกลางมันแล้วนี่ แต่สะอ่อนเนาะครับโอ้ บ่เคยเห็นหวายใหญ่ครับป่านนี้เลย พี่น้องครับเบิ่งอันนี้ครับ พุ่นนะครับเห็ด โอ้มันแห้งหมดแล้วนี่ คือสิแม่นเห็ดอันขอนขาวตีเนาะครับนี่ คือดอกสี อันนั้นแทะ แข็งหมดแล้ว โอ้คันแม่นพอตอนมันอัน กำลังอันบานใหม่ๆนี่คือสิเป็นตะอ่อนดีเนาะครับนี่ พุ่นนะ พูนครับ สองขอนใหญ่ๆพุ่น เสียดายเนาะครับตรงนี้ มันจนมันแก่แล้วครับนี่ เห็ดแก่เมิดตรงนี้ ออกไปทั่วค้อนหมดเลยนี่ นี่ พี่ทางผียังออกหลาย อืมเป็นไงครับ ดอกแข็งเมดเอาลวดนี่ นี่เนาะครับหวายทั้งเมดครับ เบิ่งแน่ล่ะครับพี่น้องโอ้ยถือกตอคือมัน เตียนบุนี่เห็นบ่ หน้าข่อยแดงเมิดเบิ่งมือบวมแล้วนี่
เริ่มบวมแล้ว
นี่ครับ ทั้งเมิดเนาะครับนี่หาได้มื้อนี้ครับ พี่ตะนอใหญ่ๆลำใหญ่ๆครับนี่หวาย อ่อนๆอยู่เด้ครับนี่ นี่ หวายทางนี้มันอันต้นใหญ่เนาะครับบ่คืออยู่ทางบ้านเฮาทางอีสานบ้านเฮามันจะลำหน่อยกว่านี้เนาะครับ ซำนี้ก็พอกินแล้วล่ะครับนี่ นี่มันเป็นหวายแดงหวาย ดำแล้วก็หวายขมเนาะครับหวายแดงกับ หวายดำมันจะขมหน่อยก็หวายขมครับ อันนี้หวายแดงใช่ไหมครับ
อืม
นี่อันนี้หวายแดงครับเนี่ย หวายแดง อันนี้หวายดำเนาะนี่
หอย หอยดำ
ปอกมาแล้วปนกันเหมือนเดิม
อืม
อืม
หอยดำตัวนี้แหละหอยดำตัวนี้
อันนี้หวายดำครับนี่ <laughs> มันปอกปนร่วมกันไว้แล้วมันเลยแยกบ่ออกเนาะครับ
นี่ไง
ครับจังไดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะครับ เดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าครับ <laughs> ปวดครับครับมือตอนนี้เดี๋ยวจะกลับแล้ว ขอบคุณครับ
ตั้งแต่เดือนสอง